ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้ก้อยอยู่ไส วันนี้ก้อยมาฟันลูกมันเด้อพี่น้องเอ๋ยผู้ใดว่างมา ปลูกมันซอยก้อยแหน่พูน ฟันลูกมันคนเดียวเด้อค่ะเด้อพูนลูกมันอยู่ข้างหลัง ยาวไปพูน พูน ดินเหนียวก็ยังบ่ทันได้ปลูกเลย ค่ำเราจะสี่โมงเลขก็บ่ถืก เลขก็ไม่ถูกฟันลูกมันก็เมื่อยนะคะ ฟันยาวๆเนี่ยจ้ะนี่ เวลาปลูกมัน เอาตามันขึ้นเนาะนี่สำหรับคนที่ปลูกบ่เป็น เดี๋ยวก็สิ โอ้ยเดี๋ยวก้อยมื้อแลงก้อยสิพายางเบิ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวพาไปเก็บบักม่วงพอบักม่วงอยู่พูน เก็บไปกินสมพร้อมเนาะนี่แหละมาทีนี้มาฟันลูกมันกัน มาจ้ะมา ใส่ถุงมือก่อนเอ้า กับก้อยเสียไปใส่ละข้างหนึ่ง ใส่ถุงมือกันจ้ะ มื้ออื่น ก็มาปลูกเอารถปลูกจ้ะเอานางทั้งกระบะปลูกเนาะมื้อนี้ฟันลูกมันไว้ ก่อนมาฟันคนเดียวเลยมื้อนี้ มาเด้อผู้ใดบ้าง ปลูกมันซอยกัน พากันหมานเลขบ่น้อจ้ะ ผู้ใดหมานก็ ดีใจนำเนาะจ้ะ ก้อยมาหมานเลยหมานกะ หมดบอกหลายบาท พันผล ฝนตกมากกับแบบนี้จ้ะ ชาวไร่ชาวนาเนาะ ของก้อยก็บ่ได้ไปขายดอก นี่ละ ยากนำ เฮ็ดเวียกซอยผู้เฒ่าจ้ะ มาหันกับกู้มันเนาะ กู้มันแล้วก็ ปลูกปะเนี่ยฝนตกอะ เพราะว่าเราต้อง รอน้ำจากฝน รอน้ำธรรมชาติจ้ะฝนตกเราก็ปลูกดินซุ่มเราก็ปลูก มันเดือนสี่เดือนห้า ปลูกมันยามนี่หญ้าหลายจ้ะ เพราะว่ามันฝนตกเนาะ ปลูกมันเดือนสิบสองหญ้าบ่ค่อยหลาย แล้ง ปลูกแล้วก็สิได้เอายา มาคุม ฉีดยาคุมหญ้าไว้ เพราะว่า ใส่ฝุ่นจ้ะ ใส่ฝุ่นขี้งัวเนาะ หญ้าหลายอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วง ปีบางหันก้อยมาเสียหญ้าอยู่จังว่า เป็นสองอาทิตย์ได้มากับน้อง แดดก็ฮ้อนฮ้อน ฝนดีมันก็เกิดดีจ้ะ แม้มันแรงมันก็อันนี้เนาะ มันแรงมันก็เกิดยากแน่แต่ว่าลูกมัน ลูกมันดีอยู่สดดี แต่เกิดดีดอกก้อยว่า ก้อยฟันตัดเอานี่พร้อม ยาวเนาะ เพราะว่าเสียบลงไปในดินนี่มันก็สิ ประมาณซำนี้จ้ะเสียบให้มันเหลือ มันคอยตามันหลายมันก็ เหลือไว้หลายตามันก็ตายยากเนาะถ้าเราฟันสั้นๆจุกลงไปในขี้ดินก็ ตากันน้อยเดียวนึง โอกาสรอดมันก็หน่อยกว่ากันนะจ๊ะ เอาตาไปหลายๆ ยาม นั่นมันก็บ่ได้มาแซมยากนะจ๊ะ มันแซมมันเกิดบ่ทันกันมันบ่งาม มาเป็นเกษตรกรเต็มตัวเนาะ คักอยู่ว่ะ แต่ลงมาแต่เฮ็ดงานใหม่ๆแต่มาแต่กรุงเทพใหม่ๆเนี่ย จากบ่เคยเฮ็ดเวียกหนักเนี่ยมาแบกถังฉีดยาเนี่ยโอ้จนมาขาย่างบ่ได้เนาะ ก้อย ถังฉีดยาหญ้าเนี่ย บ่เฮ็ดก็บ่มีคนเฮ็ดจ้ะ พ่อแม่แก่แล้ว เราก็ต้องเฮ็ดซอยเพิ่นเนาะ ซอยได้ หน่อยได้หลายก็ดีเบิด เมื่อยก็จมไปตามสัตว์เมื่อยละเนาะ <laughs> หาแค่มันเมื่อยมันห่อนนะก็จมแน่ธรรมดา คันยามเศร้าเมื่อยและก็ ใจดีก็มาเฮ็ดใหม่นะจ๊ะ สิละ ไว้พ่อได้ยาก หาเทียมมันโลหาบาทก็สิบ่ได้เฮ็ดน้ำเพิ่นนี่แหละมาจ้ะ อันนี้สามบาทก็ยังบ่ฮอดเลย สองบาทห้าสิบก็ยาก ปีนี้อ้อยแพง คนมาเฮ็ดมันเบิด อ้อยก็เลยแพง มื้ออื่นก้อยก็จะมาแต่เช้า มันก็แดดบ่ฮ้อนยามแม่นแดดฮ้อนจ้ะ ฝากไว้ มันได้หลายๆนั่นก็ปลูกเอาปลูกเอาเลยไม่ต้องมายากฟันโดกมาจ้ะ เอาใส่รถเสียบเอาเลย นั่งเทิงกระบะรถ ไถ เสียบไปทีละสองร่องสามร่อง ทุกมื้อนี้เขาไม่ได้หาบยางเสียบคือตะกี้แล้วจ้ะ อึบ เดี๋ยวก้อยขอไป ไปยกลูกมันแป๊บนึงจ้ะ เดี๋ยวก้อยสิให้เบิ่งลูกมันเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกมันเนาะ